นี่เลยตำบลบ้านเกิดเมืองนอนของ Noname เอง ซื้อไปนี่ต้องมั่นใจเลยนะว่าเมื่อคืนมันจะบันเล่นคนเดียว สวัสดีเจ้าแฟนๆของช่องพิมญาปาฮ่อนทุกคนนะเจ้า ตอนนี้ก็ห้องก็ยังอยู่กันที่อำเภอแม่ทา EP ที่แล้วอยู่ในเมือง EP นี้ก็เลยมันอยู่ที่อำเภอแม่ทากัน เป็นงานต้นกำเนิดไม้แกะสลัก คือตอนนี้เพื่อนเดินขบวนกันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าเราก็มาดูนี่เลย รถประจำแต่ละตำบล เราเริ่มกันที่ตำบลแรก นี่เลย ตำบลทาทุ่งหลวงยังไงพวกกันยังไงอารมณ์ไหนเนี่ยมีน้องหมา อุ้ยเนี่ย โอ้ย สงสารแม่ป้าบูมีป่า อันนี้ก็เป็นอย่างสหกรณ์บริการแกะสลักไม้แม่ทา จำกัด บอกก่อนลืมบอกที่ตั้งงาน ที่ตั้งงานก็จะอยู่ที่โอท็อปของตำบลทาทุ่งหลวง เนี่ยคือเพื่อนจะจัดประจำปีทุกปีเลย แต่ว่าเพื่อนจะจัดอยู่ประมาณกี่วันก็
4 วัน
4 วัน ก็คือปีนี้เพื่อนจะวันที่28 29 30 31เดี๋ยวนี้วันที่29เป็นวันที่2แต่ว่าเป็นวันร้องไฟ แต่ว่าวันนี้วันที่2เพื่อนก็จะเดินขบวน นี่เลยตำบลบ้านเกิดเมืองนอนของ Noname เอง สวยนะ สวยก็
สวย
ระยิบระยับ มีแสงสีในตัวเองตำบลที่3เป็นอบต.แต่กี้คือเทศบาลเนาะนี่เป็นอบต.อบต.ทาแม่รอบ สวยนะนี่ว่าอันนี้สวย อุ้ยเนี่ยมีไฟนะฮะดูนี่ หันไปเดี๋ยวนี้ ตำบลทากาดเหนือเพื่อก็จะอารมณ์แบบว่า <laughs> ทอผ้าหมุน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 ไป คุณนี่ชอบนี่นี่ชอบนี่ตำบลนี่ นี่ชอบตำบลทาปลาดุกเพราะว่า มันดูแบบมีความคลาสสิกแน่ใจโทนสีน้ำตาลแล้วก็มีอะไรอย่างลำไย ดู detail นาง detail นางจะมีลำไยเป็นเม็ดเป็นเม็ดใส่เข้าไปเลย
อ่า
ประดับอยู่ที่ตัวพญานาคนะจ๊ะเป็นแปลงซุ้มแต่เข้าเป็นแปลงซุ้มเป็นอย่างอุโมงค์ขุนตาลก็ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างในละ ข้างในนี่เข้ามานี่มาเลย ขายถูกโต๊ะไม้ใต้น้ำ บริการส่งฟรีในเขตพื้นที่น่าจะบอกว่าภายในงานเพื่อก็จะมีแบบว่า ต้นไม้ใบหญ้าขายเพื่อจะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเราไปงานฤดูหนาวอ่ะ
เออ
แบบจำลองงานฤดูหนาวมาไว้ตรงนี้เนี่ย นี่เราก็จะมี เสื้อผ้ากางเกงสวยๆแต่กี้จะเห็นชุดสวยอันชุดอุ้ยชุดนี้สวยอ่ะ เฮาบ่ได้เอาตังมาตังอยู่ที่แม่ แม่ไปซื้อของกินอยู่ คือจะบอกว่าจริงๆจะเปิดคลิปแล้วจะเปิดตอนที่เปิ้ลแบบเดินขบวน เพราะว่าร้านของปอเนี่ย อยู่แบบถนนตรงที่เปิ้ลเดินขบวนผ่านพอดีแม่เนาะและทีนี้เมาแบบตักน้ำแข็งไง เพราะว่าแม่เป็นคนใจบุญสุนทาน เลี้ยงน้ำเปิ้ลเลี้ยงน้ำอันอย่างก็ เฉาก๊วยแล้วก็ มะพร้าว นี่ก็ตัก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 น้ำแข็งอย่างเดียวเลย ที่นี่ก็คือแบบว่าเสียงจะดังคึกคืนมาก เพราะว่าพอเปิ้ลเดินขบวนเสร็จเปิ้ลก็ต้องประกาศรางวัลแม่นก็ว่าขบวนไหนได้ที่1 2 3แล้วภายในงานก็จะมีงานมัจฉากาชาดเพื่อจะมีให้ซื้อบัตรแล้วก็แบบว่าเราก็ไปตักเนาะตักคูปองในน้ำแล้วก็มาเปิดดูว่าจะได้เลขอะไรอย่างมันก็เอาไปยื่นให้เปิ้ลเลยว่าเราได้รางวัลไหน มีรางวัลเล็กมีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่เยอะแยะมากมาย นี่มีนี่ด้วย มีรถเปิดกระเดิกตัวโอ้ยดูรถเนี่ย ซื้อไปนี่ต้องมั่นใจเลยนะว่าเมื่อคืนมันจะบันเล่นคนเดียว <laughs> นี่เคยมานี่ประมาณสักหนึ่งเตื้อที่เคยมา แต่รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีของกินตั้งหลังเยอะขนาดเนี้ย เนี่ยของกินป้ากินเยอะมาก แต่ว่ารู้สึกว่าร้านที่เปิ้ลมาออกบูธรู้สึกว่าน้อยลง นี่เป็นครั้งที่8เนาะที่เปิ้ลจัดคือแต่เคยมา2ครั้งครั้งที่แล้วกับครั้งเนี้ย มางานนี้จบครบ ที่เดียว ซื้อครัวก็ได้ซื้อ ซื้อเสื้อผ้าก็ได้ซื้อ ของกินก็ได้ซื้อแถมมาปอได้ไปมาฉากาชาติแถมนะ แล้วเปิ้ลก็จะมีโซนพวกแบบว่าโซนของเล่นโซนของกินแล้วก็โซนของเล่นแบบปลาโป่งเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูรอบๆกันดีกว่า แม่จะไปซื้อผัดไทย กล่อง20เอาอันนี้กล่องหนึ่งค่ะ ขบวนตำบลท่าคุมเงินได้ที่หนึ่งแม่บอก <laughs> แม่หูได้ได ก็ไปประกาศตะกี้หรอ ไปซื้อเกาลัดกันเถอะจ้าออนแม่มาแล้ว แม่บอกว่าเปงนะถุงน้อยถุง50คน
สู่วันน้องสาวงามเข้าประกวดของเรา
ดมแล้วหัวสับเกาลัดอ่ะ <laughs> ขายยังไงค่ะ อันนี้100นี่50น้องเอา50 50แม่หูได้ไดว่าถุง50แม่มาถามแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรีบเดินนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะรีบเดินให้มันครบทุกซอกทุกซอยเลยนะคะ
ต้นไป
อันนี้คือพิธีบูชาอะไรอย่างก็
จนถึงวันที่ 31 นะครับมีนาคมนั้นในภาคกลางวันภาคกลางคืนก็มีกิจกรรมต่อเนื่องกันตลอดทั้งวัน
ครูอะเหมือนแบบ คือเวลาคนเปิ้ลจะตะแกะสลักเปิ้ลจะต้องแบบมีครูถูกก็เปิ้ลก็จะเนี้ย
นะครับก็จะมีการจำหน่าย
มาทำอย่างเงี้ยแหละ และภายในงานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ภายในงานก็จะมี
เดี๋ยวลิ้นมึงเป็นอย่าง
<laughs> ภายในงานนะคะ
พอได้เลยรถยนต์คันใหญ่ๆที่จอดอยู่ห้างนะครับเนาะห้องสมุดที่ต่างๆร่วมกันโดย
ภายในงานก็จะมี เก้าอี้ให้นั่ง ให้ไปซื้อของกินแล้วก็ไปเลือกซื้อแล้วก็ไปเลือกกินกันได้เลยนะจ๊ะ
มีบรรยากาศวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำ
ตอนนี้เขาก็เดินจนทั่วงานหมดแล้วนะพอหอมปากหอมคอ ไปก็งานมันก็ไม่ได้มีอย่างมากเนาะก็แบบ คือต้องแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบคนแปลงบ้านแล้วจะมาดูเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
ของตกแต่ง
ของตกแต่งก็แต่ถือว่างานดูโอเคนะน่าแอลถ้าแบบมีเวลามานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยโอเค happy อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ แต่เอาจริงๆคือตอนที่มาออกก็คือ
งานหมดไปแล้ว
งานมันก็หมดไปแล้วเนาะแต่ว่าเปิ้ลอาจจะมีทุกปีมีภายในแบบช่วงเดือนมีนาคมอ่ะ
แต่มีทุกปี ปลายเดือนเมษาเข้าเดือนมีนา
แล้ว ฮะไปเดือนเมษา
ใช่ปลายเดือนมีนาเข้าเดือนเมษา
ไปเดือนมีนาเข้าเดือนเมษาประมาณนั้น แล้วก็เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ายังมาดูแบบพวกต้นไม้ แบบของแกะสลัก แล้วก็กินของกิน
มีคอนเสิร์ตประกวดร้องเพลง
มีประกวดร้องเพลงมีประกวดนางงาม แล้วก็เหมือนว่าเพื่อจะมีประกวดรำวงย้อนยุคเลยนะอาจจะมีแต่ว่าไปละ แล้วก็มีมัชชากาชาดเนาะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆขึ้นมาแอลกับที่นี่ดูเพราะว่าแบบ บรรยากาศใดๆอะ
บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศดีดูเป็นแบบคือเนี้ยมันดูแบบ
ชาวบ้าน
คนมันไม่ได้เยอะจนแบบ
อึดอัด
ไม่ได้อึดอัดมันโอเค ก็เลยแบบว่า ถ้าปีหน้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้ มาตะมูอำเภอแม่ทาเนาะก็ขอ ขอเชิญชวนให้มาแอล งานไม้แกะสลักของอำเภอแม่ทา
แต่ว่าถ้าจะมาซื้อไม้แกะสลักของมาที่อำเภอแม่ทาได้ทั้งปีเนาะเพราะว่ามีร้านเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าตีเนี่ยตีอำเภอแม่ทาส่วนใหญ่อะทุกตำบลเนาะเพื่อก็จะเป็นแบบมีอาชีพหลักคือแกะสลักเนี่ยแล้วก็เพื่อก็ขายที่หน้าบ้านของเพื่อนโตยแบบว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ สิ่งของที่แกะจากไม้อะไรเงี้ยเป็นพวกแบบเนี้ย
ต้นกำเนิดไม้แกะสลัก
<laughs> หุ่นไหวอย่างเงี้ย ก็คือมาดูได้เขาสามารถ request ได้ว่าอยากได้สีแบบไหนโทนสีแบบไหนก็มาเลือกแล้วก็ มาบอกเปิ้ลได้เปิ้ลขายตลอดทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่างานก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละแค่4 วันเจ้าก็สำหรับใครที่ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ตัวเหมือนเดิมหากเพื่อนๆคนไหนแบบอยากขึ้นไปที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นเดียวกัน โอเคสำหรับวันนี้กลับไปละบ๊ายบาย นี่เราไปดูแจกน้ำหรอ แม่นี่แจกน้ำไปดูกันดีกว่า แจกน้ำเฉาก๊วยแล้วก็น้ำมะพร้าวเอาน้ำได้นะคะ น้องนารา น้องนาราดูกล้องสิคะ ดูกล้องอ่ะพูดสิพูดสิ น้องจะกินกล้องน้องจะกินไหม สวยยังสวยยังคะ